สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึคันนะครับราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับคันนี้ทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบายใจขับเที่ยวได้ทั่วไทยแน่นอน69,000บาทนะครับรถสวยๆสภาพงามๆนะครับกับ Toyota s o r รุ่หยดน้ำนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเครื่องพันหเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับแอร์แบก ABS รถสวยพร้อมใช้นะครับใครกําลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับโซลูนาหยดน้ําปี2001นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับการันตีเอกสารครบนะครับใช้งานได้สบายใจแน่นอนรุ่นนี้ทนมากๆนะครับรุ่นนี้ประสบการณ์ของแอดมินคือเป็นรถรุ่นแรกที่ผมซื้อนะครับมันทนจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ง่ายดูแลสบายเติมน้ํามันก็ไม่แรง นี่เลยครับใครกําลังหารถใช้งานนะครับขับทํางานขับเที่ยวให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ไปจ่ายตลาดให้น้องๆขับไปมาหาอะไรสวยมากๆนะครับแม็กตัวนี้เราเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับใครไม่ชอบลดให้อีก5้าพันนะครับนี่เลยครับภายในสวยนะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กเอนะครับกระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับใครกําลังหารถใช้งานนะครับ6 9 0 0 0าบาทนะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับรับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับโปรโมชั่นงามๆนะครับ สดนะครับ69,000บาทเตรียมตัวมาจ่ายเงินได้เลยครับได้ขับกับแน่นอนรถสวยสมบูรณ์นะครับเน้นใช้งานเน้นทนทานเน้นดูแลง่ายใช้กันได้สบายใจก็ตัวนี้พอจะเป็นตัวเลขกับสมาชิกราคาหลักหมื่นนะครับฝนตกแดนออกเดินได้ เดินทางได้ตลอดเวลานะครับเดินทางได้ตลอดเวลาเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับรถสวยสภาพงามๆคัดและเช็คมาฝากเลยครับมาตั้งแต่ปี2001จนถึงตอนนี้2 3 0 0 0 0กิโลเมตรนะครับใช้ไม่เยอะแน่นอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสภาพพร้อมมากนะครับใครที่สนใจเข้าใจอยากได้รถใช้งานนะครับนำมาฝากแล้วนะครับนำมาฝากแล้ว69,0 0 0บาทครับ69,000บาทรุ่นนี้ต้องบอกว่าทนจริง บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับไม่ต้องซื้อแรงไม่ต้องซื้อผ่อนก็ได้นะครับถ้าใครเน้นใช้งานเป็นรถคันที่สองคันที่3ในบ้านหรือสําหรับใครบางคนจะเป็นรถครอบครัวคันแรกก็คุ้มมากๆนะครับราคาสภาพแบบนี้นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยรถสวยรถเดิมรถดีนํามาฝากให้กับสมาชิกที่กาลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับจัดไปครับจัดไปปีใหม่นี้ขับเที่ยวได้ทั่วไทยเราเช็คและคัดมาเรียบร้อยนะครับดูห้องเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าวิงครับวิง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพิกว่ามนะครับรถสวยสภาพงามมากๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับเรียกว่าเดิมจริงๆเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับสุดคุ้มนะครับหกหมืบาทนะครับใครชอบใครหารถใช้งานนะครับเน้นๆเลยครับคันนี้สวยจริงๆฝากไว้พิจารณานะครับหกหมื่บาทครับ